The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เจตจำนงสังหาร ไร้หัวใจและไร้ศรัทธา เย่ฟู่เทียนมองไปที่เหลียนชิงยี่และยิ้มชิงเหยามีนามสกุลเดียวกับข้าดังนั้นเธอจึงเรียกข้าว่าพี่ชายเจ้าไม่คิดหรือว่าในกรณีนั้นข้าไม่เหมาะที่จะมอบเธอให้กับเจ้า ยิ่งกว่านั้นเนื่องจากดินแดนอเวจีต้องการเธอทำไมพวกเขาถึงไม่มาหาเธอเองถ้าพวกเขาแข็งแกร่งมากจนสามารถพิชิตดินแดนเร้นลับได้เจ้าไม่ซื่อสัตย์กับข้าใช่ไหมเทพธิดา การแสดงออกของเหลียนชิงยี่เปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อเธอได้ยินเขาพูดแบบนี้นี่เป็นเรื่องที่หัวหน้าของเธอมอบหมายให้เธอหากเธอทำสำเร็จเธอก็มีโอกาสได้รับความสนใจจากกองกำลังเบื้องหลังดินแดนอเวจี นี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเธออย่างเหลือเชื่อเท่าที่เธอกังวลดินแดนเร้นลับและดินแดนว่างเปล่ากำลังรั้งเธอไว้เท่านั้นเธอต้องการหาปรมาจารย์คนใหม่ที่ทรงพลังกว่า เจ้ากำลังใช้ความคิดมากเกินไปในเรื่องนี้เธอกล่าวไม่มีพลังอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเร้นลับใดที่มีพลังต้านทานพลังแห่งดินแดนอเวจีได้เจ้าละองค์นึกภาพออกว่ากองกำลังที่อยู่เบื้องหลังดินแดนอเวจีต้องแข็งแกร่งขนาดไหน จักรพรรดิเย่ข้ารู้ว่ามันยากสำหรับเจ้าที่จะยอมรับสิ่งนี้แต่ท้ายที่สุดเธอเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่เจ้าไม่ได้รู้จักกันมานานผู้คนมากมายในสำนักอนัสสวรรค์ล้วนเป็นเพื่อนกับเจ้าคุ้มไหมที่จะเสี่ยงทั้งชีวิตเพื่อผู้หญิงคนนี้คนเดียว เจ้าคิดว่าข้ามองเรื่องนี้แบบนั้นเหรือเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มประชดประชันข้าจำการเปิดประตูดินแดนอเวจีได้สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นดึงดูดความสนใจของทั้งเก้าอาณาจักรมีร่างจากดินแดนเร้นลับอยู่หรือไม่ เหลียนชิงยี่จ้องมาที่เขาจากนั้นยิ้มและยืนขึ้นโดยพูดว่าข้าบอกได้เลยว่าความคิดของเจ้าถูกสร้างขึ้นมาดังนั้นดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไปเนื่องจากเจ้าสงสัยข้ามากข้าจะบอกลาข้าหวังว่าเจ้าจะดูแลตัวเอง เย่ฟู่เทียนยิ้มเช่นกันและกล่าวว่าในอดีตดินแดนอเวจีถูกทำลายและถูกอาณาจักรทั้งเก้ากวาดล้างเจ้าโคไรให้ถี่ถ้วนและถี่ถ้วนเกี่ยวกับการเลือกของเจ้าข้าไม่จำเป็นต้องไปพบเจ้าเจ้าสามารถหาทางออกของเจ้าเองได้ สายตาที่เย็นชาเข้ามาในดวงตาของเหลียนชิงยี่เธอหันและจากไป ทั้งกลุ่มจากไปพร้อมกับเธอในไม่ช้าก็หายตัวไปจากอาณาจักรอนัสสวรรค์ หลังจากที่พวกเขาจากไปเย่ฟู่เทียนก็หันกลับมาและพูดว่าข้ายังคงดักฟังอยู่เย่ชิงเหยาออกมาดึงเนียนอยู่ข้างหลังเธอโดยก้มศีรษะลงแม้ว่าเธอจะไม่เข้าใจพลังเหล่านี้แต่เธอก็เป็นผู้ใหญ่พอที่จะเริ่มมีความคิดบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาต้องการ ชิงเหยาเจ้าไม่ควรกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เย่ฟู่เทียนกล่าวว่าก้าวไปข้างหน้าและวางมือบนไหล่ของเธอ อืมเธอพูดพร้อมพยักหน้าจากนั้นเธอก็ดึงมือของเนียนหยูและพูดว่าไปเล่นกันเถอะเนียนหยู ตกลงเนียนหยูพูดเธอมองไปที่เย่ฟู่เทียนแล้วจากไปพร้อมกับชิงเหยา ผู้หญิงคนนั้นกำลังซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ในหัวใจของเธอจักรพรรดิไท่ซวนกล่าวขณะเดินขึ้นเนียนอยู่จะบอกเจ้าเสมอเมื่อเธอต้องการบางสิ่งบางอย่างแต่ชิงเหยาแตกต่างออกไปเธอแสดงออกไม่เก่งแต่อยากจะซ่อนความรู้สึกไว้ข้างในสิ่งนี้เกิดจากสภาพแวดล้อมที่เธอเติบโตมา เย่ฟู่เทียนพยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นกล่าวว่าจักรพรรดิข้าดินแดนอเวจีถูกกำจัดไปเมื่อหลายปีก่อนตั้งแต่นั้นมาพวกเขาได้ตกต่ำลงเรื่อยๆและตอนนี้กำลังกลับมาเท่านั้นนี่ต้องหมายความว่าพวกเขามีความวิตกบางอย่าง แน่นอนโลกถูกพิชิตโดยตงหวงมหาราชแต่พลังเบื้องหลังดินแดนอเวจีก็ไม่น้อยหน้าเขาแต่พวกเขาพ่ายแพ้ครั้งเดียวจักรพรรดิไท่ซวนกล่าวดังนั้นพวกเขาจึงต้องการนำชิงเหยาออกไปโดยตรงนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาส่งคนมาที่นี่เพื่อข่มขู่เรา เย่ฟู่เทียนพยักหน้าเหลียนชิงเหยาทำเหมือนว่าเธอเป็นห่วงเขาแต่ทำไมเขาไม่เคยได้ยินคำขู่ที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของเธอเธอต้องการให้เขามอบชิงเหยาให้กับเธอโดยตรง ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันจักรพรรดิไท่ซวนมองขึ้นไปในระยะไกลและกล่าวว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้ ขณะที่เขาพูดเช่นนี้เย่ฟู่เทียนก็รู้สึกถึงออร่าอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นออร่าที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจในไม่ช้าแสงสีทองจากสวรรค์ก็ตกลงมาจากที่สูงบนท้องฟ้าครอบคลุมสำนักอนาสวรรค์ ผู้ฝึกตนของสำนักมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและเห็นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ขอบเขตกลุ่มพระพุทธรูปยืนอยู่ที่นั่นราวกับว่าพวกเขามาจากสวรรค์ ผู้ฝึกตนของอาณาจักรแห่งขุนเขามาแล้ว ในสนามรบแห่งดินแดนนออเวจีเย่ฟู่เทียนได้เรียนรู้ว่าดินแดนแห่งขุนเขามีส่วนเกี่ยวข้องในการต่อสู้กับดินแดนอเวจีอย่างเด็ดขาดเมื่อหลายปีก่อน กุยซางก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน เย่ฟู่เทียนเคยเห็นชายผู้นี้มาก่อนมันคืออาจารย์ปูตู บนท้องฟ้าพระทุกองค์ประสานมือทันใดนั้นก็เริ่มสวดมนต์อาจารย์ปูตูกล่าวว่านักบวชทั้งหมดของวิหารเทียนเซียนมาที่นี่เพื่อเยี่ยมชมสำนักอนัสวรรค์หากสะดวกสำหรับเจ้า กรุณาเข้ามาจักรพรรดิไท่ซวนกล่าวมองขึ้นไปบนท้องฟ้าทันใดนั้นผู้คนจากวิหารเทียนเซียนก้าวไปข้างหน้าเข้าสู่สำนักในไม่ช้าพวกเขาก็ไปถึงจักรพรรดิไท่ซวนและเย่ฟู่เทียน ภิกษุทั้งหลายกล่าวเล็กน้อยว่าจักรพรรดิข้าขอประทานอภัยที่รบกวนพระองค์ ไม่มีปัญหาเรารู้สึกเป็นเกียรติที่มีเจ้าจักรพรรดิไท่ซวนกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้ามาทำไม เจ้าเคยได้ยินข่าวจากดินแดนเร้นลับหรือไม่อาจารย์ปูตูถาม ข้าเคยจักรพรรดิไท่ซวนกล่าวพร้อมพยักหน้าดินแดนอเวจีได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งและพิชิตอาณาจักรข้าไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะมีผลกระทบหรือไม่ดีหรือไม่ดี ข้าต้องบอกเจ้าเป้าหมายต่อไปของดินแดนอเวจีน่าจะเป็นสำนักอนาสวรรค์ปูตูกล่าวต่อสิ่งนี้ทำให้ใบหน้าของจักรพรรดิไท่ซวนและเย่ฟู่เทียนเกิดความประหลาดใจเล็กน้อยวิหารเทียนเซียนได้รับแจ้งเป็นอย่างดี ปูตูมองไปที่เย่ฟู่เทียนและกล่าวว่าจักรพรรดิเย่ข้าเห็นหญิงสาวเย่ชิงเหยาครั้งหนึ่งในเมืองจิวเย่ข้าขอพบเธออย่างใกล้ชิดกว่านี้ได้ไหม ทำไมเจ้าถึงแสวงหาชิงเหยาอาจารย์เย่ฟู่เทียนถาม ผู้หญิงคนนั้นมีความสำคัญมากดินแดนอเวจีจะมาที่นี่เพื่อเธอข้าหวังว่าเจ้าจะบอกเราได้ว่าทำไมเธอถึงมีความสำคัญสำหรับพวกเขาปูตูกล่าวต่อเย่ฟู่เทียนไม่สามารถปฏิเสธเขาได้ยิ่งกว่านั้นเขารู้เรื่องชิงเหยาแล้วดังนั้นเขาน่าจะรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว พวกเขาไม่สามารถซ่อนเธอได้ เจตจำนงของเขาแผ่ขยายออกไปจนกระทั่งเขาพบว่าเธออยู่ที่ไหนเขากล่าวว่าหลัวหลานพาชิงเหยามาที่นี่ เมื่อพูดเช่นนี้เขาและคนอื่นๆก็รออยู่ที่นั่นอย่างสงบไม่นานหลังจากนั้นเย่ชิงเหยาก็มาถึงเมื่อเธอเห็นทุกคนที่นั่นเธออดไม่ได้ที่จะก้มหัวลงเล็กน้อย มานี่สิชิงเหยาเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มเย่ชิงเหยาก้าวไปด้านข้างเบาๆเขาวางมือซ้ายไว้บนไหล่ของเธอและพูดกับปูตูเธออยู่นี่แล้ว ปูตูมองไปที่เธอในชั่วพริบตาพระพุทธองค์ก็สว่างไสวสวดมนต์เต็มอากาศปูตูวางมือบนหน้าอกและชี้คานพุทธเขาปิดตาของเขาแต่ดูเหมือนจะเปิดจิตวิญญาณของเขาราวกับว่าแสงกลายเป็นดวงตาของเขาพวกเขาจะผ่านภาพลวงตาทั้งหมดเผยให้เห็นความจริง ในไม่ช้าการแสดงออกของปูตูก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยแสงพระพุทธเจ้าดูเหมือนจะได้รับพลังงานยิ่งใหญ่ ประคำพระพุทธเจ้าในมือของเขาเปลี่ยนเร็วขึ้นและเร็วขึ้น แตกเสียงใสดังขึ้นขณะที่ลูกปัดพระพุทธเจ้าหักและตกลงไปที่พื้น ปูตูเปิดตาของเขาปกติเขามีความสงบสุขเหมือนพระพุทธเจ้าดูโกรธเหมือนวัชระดวงตาของเขาดูน่ากลัวและชิงเหยากลัวมากว่าเธอจะต้องถอยหลังถ้าเย่ฟู่เทียนไม่ได้อุ้มเธอขึ้น เย่ฟู่เทียนมองไปที่ปูตูและเห็นจิตสังหารในดวงตาของเขาเขาขมวดคิ้วและยืนอยู่ต่อหน้าชิงเหยา ชิงเหยาดูหวาดกลัวเธอกอดเขาแน่น ท่านอาจารย์จักรพรรดิไท่ซวนเรียกจากนั้นปรมาจารย์ปูตูดึงรัศมีของเขากลับคืนมาท่านอาจารย์จักรพรรดิไท่ซวนกล่าวน้ำเสียงของเขาดูอันตรายเล็กน้อยชาวพุทธไม่ควรมีความเห็นอกเห็นใจหรือความหมายของสิ่งนี้คืออะไร จักรพรรดิเธอไม่สามารถอยู่ได้อาจารย์ปูตูกล่าว ท่านกำลังล่วงเกินท่านอาจารย์เย่ฟู่เทียนกล่าวอย่างเย็นชา ฟังข้านะจักรพรรดิเย่เธอจะนำมาซึ่งภัยพิบัติอาจารย์ปูตูกล่าว เจ้าบอกอนาคตได้ไหมเย่ฟู่เทียนกล่าว ข้าทำไม่ได้ปูตูพูดพร้อมกับส่ายหัว งั้นเจ้าก็แค่เดาเย่ฟู่เทียนกล่าวพระสงฆ์ข้าอย่างไม่เลือกปฏิบัติด้วยหรือ นี่คือโชคชะตาอาจารย์ปูตูกล่าว ข้าไม่สนใจเกี่ยวกับโชคชะตาเธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยทำร้ายใครไม่คิดว่าเจ้าแสดงออกมากเกินไปหรือเย่ฟู่เทียนกล่าว ปูตูดูสิ้นหวังเขาก้มศีรษะลงเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าหากเป็นบาปะข้ายินดีจะรับไว้ เจ้าทนได้ยังไงเย่ฟู่เทียนถามอย่างเย็นชามีอะไรในศาสนาพุทธเกี่ยวกับการซื้อขายชีวิตเพื่อชีวิตหรือไม่ ปูตูไม่ได้พูดอะไร ถ้าเป็นอย่างนั้นเจ้าต้องดูแลตัวเองเจ้าไม่ได้รับการต้อนรับที่สำนักอนาสวรรค์อีกต่อไปเย่ฟู่เทียนกล่าวเมื่อปูตูได้ยินคำพูดของเย่ฟู่เทียนเขาก็ถอนหายใจภายใน เขามองไปที่หญิงสาวที่โผล่หัวของเธอออกมาด้วยน้ำตาในดวงตาของเธอในขณะนั้นดวงตาของนางก็สว่างสดใสทำให้ปูตูรู้สึกผิดและละอายใจแต่เขาไม่สามารถลืมสิ่งที่เขาเห็นได้ ไม่เป็นไรชิงเหยาเวเย่ฟู่เทียนกล่าวเบาๆเย่ชิงเหยามองขึ้นไปที่เขาและยิ้มเล็กน้อยขอขอบคุณพี่ชาย เมื่อเห็นสิ่งนี้ปูตูก็ประสานมือและเริ่มสวดมนต์อีกครั้งในเมื่อเจ้ามั่นคงในเรื่องนี้เขากล่าวข้าจะเลิกข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถป้องกันไม่ให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นได้ เย่ฟู่เทียนเพิกเฉยต่อเขาดังนั้นเขาจึงพูดต่อข้าขอโทษที่รบกวนเจ้าเราจะประจำการในเมืองอานัสสวรรค์ผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถตกไปอยู่ในมือของดินแดนนออเวจดีได้ เมื่อตรัสดังนี้แล้วพระองค์ก็ทรงนำคนของพระองค์จากไป เย่ฟู่เทียนพูดไม่ออกเขาเป็นคนแรกที่รู้ว่าชิงเหยาเป็นคนพิเศษแต่ปูตูก็เห็นอะไรบางอย่างเช่นกันและสิ่งที่เขาเห็นก็แตกต่างจากที่เย่ฟู่เทียนเห็น พลังที่อยู่เบื้องหลังดินแดนอเวจีก็อาจจะคิดถึงเธอเช่นกัน เขาไม่มีทางคาดเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ชิงเหยาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าเกลียดชังโลกเจ้าสัญญากับข้าได้ไหมเย่ฟู่เทียนกล่าวพลางมองเข้าไปในดวงตาของเธอ ตกลงเธอพูดพร้อมพยักหน้าอย่างจริงจังจากนั้นเธอก็ยิ้มและพูดว่าข้าจะฟังเจ้าเสมอพี่ชายไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหน เด็กดีเขาพูดพร้อมลูบหัวเธอไปหายาย่ากันเถอะ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าผู้คนมากมายมาถึงเมืองอานัสสวรรค์ผู้คนจากสำนักอานัสสวรรค์สามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจน ผู้คนจำนวนมากจากกองกำลังที่กำลังมานั้นแข็งแกร่งมากพวกเขามาจากอาณาจักรอื่นและบางส่วนมาจากอาณาจักรภายนอก ได้ข่าวมาจากที่ไหนสักแห่งที่ดินแดนอเวจยีกำลังมองหาผู้หญิงคนหนึ่งและผู้หญิงคนนี้อยู่ที่สำนักอนัสสวรรค์ เมื่อมีผู้ฝึกตนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผู้คนในเมืองอนัสสวรรค์สามารถสัมผัสได้ว่าพายุจะถล่มสำนักอีกครั้ง The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เหม่ยติง พันธมิตรของสำนักอนัสวรรค์ย่อมรู้ดีถึงเรื่องทั้งหมดนี้และพวกเขาส่งคนไปหาเขาทีละคนเพื่อพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในเวลานั้นเสี่ยวมู่อยู่มาหาเย่ฟู่เทียน อาจารย์เจ้าต้องการถามข้าเกี่ยวกับตระกูลไหมเธอพูดกับเขา เย่ฟู่เทียนพยักหน้าเขากล่าวว่าข้าไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมากมายเมื่อข้าได้พบกับชิงเหยาครั้งแรกในดินแดนเร้นลับไม่อย่างนั้นข้าไม่คิดว่าข้าจะเป็นคนดีได้ขนาดนี้ แต่เนื่องจากข้าพาเธอมาที่นี่แล้วข้าไม่สามารถปล่อยเธอไปได้นั่นจะโหดร้ายเกินไปแต่ข้าตระหนักว่าข้าไม่ใช่คนเดียวที่สำนักอนัสวรรค์ ข้าได้พูดกับจักรพรรดิไทซวนเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วไม่ว่าใครก็ตามสามารถเลือกที่จะไม่เข้าร่วมกับเราและข้าจะไม่ถือมันกับเจ้า ข้าจะทำสิ่งนี้เองถ้าข้าต้องทำหากตระกูลเสี่ยวและกองกำลังอื่นๆเต็มใจช่วยเหลือข้าจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องชิงเหยาในระยะใกล้ ข้าจะทำให้ดีที่สุดข้าได้พูดเรื่องนี้กับคนอื่นเช่นกันเจ้าสามารถรายงานเรื่องนี้กลับไปยังตระกูลของเจ้าได้ เสี่ยวมู่หยูมองไปที่เย่ฟู่เทียนจากนั้นยิ้มและพูดว่าข้าไม่รู้ว่าตระกูลของข้าจะพูดอะไรแต่ข้าจะสนับสนุนสิ่งที่เจ้าเลือก เธอได้ถือกำเนิดขึ้นในอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของแผ่นดินและเธอก็คุ้นเคยกับความเมินเฉยของผู้คน เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่เย่ฟู่เทียนทำถูกหรือผิดต่างคนต่างประเมินการกระทำของเขาต่างกันแต่การมีใครสักคนยืนอยู่คนเดียวท่ามกลางโลกอันหนาวเหน็บของผู้ฝึกตนทำให้เธอรู้สึกอบอุ่น อาจารย์ที่น่าประหลาดใจคนนี้ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยมากแม้ว่าเธอไม่แน่ใจว่าทำไม บางทีอาจเป็นแค่ความศรัทธา เจ้าเป็นเทพธิดาไม่จำเป็นต้องทำตัวเหมือนเด็กเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้ม เสี่ยวมู่อยู่ยิ้มตอบเขาและพูดว่าจากนั้นข้าจะไปรายงานตระกูลของข้า เอาล่ะเย่ฟู่เทียนพูดพร้อมพยักหน้าเสี่ยวมู่อยู่ออกไป เมื่อเธอไปเย่ฟู่เทียนก็ขมวดคิ้วคำพูดของเขาเบาแต่มีน้ำหนักอยู่ในใจ เขาไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบถ้าเขารู้ว่าการช่วยชิงเหยาจะทำให้เกิดความปั่นป่วนเช่นนี้เขาคงไม่ทำอย่างนั้นท้ายที่สุดมีผู้หญิงที่น่าสมเพชมากมายเช่นเธอในโลกนี้เขาไม่สามารถช่วยพวกเขาทั้งหมดได้ แต่มีบางสิ่งที่เมื่อเจ้าตัดสินใจทำเจ้าต้องอยู่กับผลที่ตามมานี่ไม่ใช่ความเมตตามากเท่ากับความชอบธรรมเรียกอีกอย่างว่าจรรยาบรรณก็ได้ หากอาจารย์ของเขาไม่สละชีวิตเพื่อไปยังตระกูลนันโตหากอยี่เสียงไม่ได้เดิมพันชีวิตของเขาหากกระท่อมทิ้งเขาเมื่อเขาตกอยู่ในอันตรายถ้าชีตวนกังและหยานหยวนมอบเขาให้จักรพรรดิหลี่แล้วเขาก็จะไม่มีอยู่จริง พวกเขารู้จักเขาดีขนาดนั้นเลยเหรอ อาจารย์ของเขาสอนเขาเพียงไม่กี่เพลงเท่านั้น เขาไปที่กระท่อมเพื่อเรียนศิลปะ และสำหรับที่ปรึกษาจักรพรรดิและหยานหยวนพวกเขาเป็นศัตรูโดยธรรมชาติของเขาทุกคนมีเหตุผลมากมายที่จะละทิ้งเขา แต่พวกเขาไม่มีเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ดังนั้นเขาจึงรักษาแบบนี้ไว้โดยธรรมชาติ หลายวันต่อมาตรงกันข้ามกับความคาดหวังของเย่ฟู่เทียนค่ายกลการเคลื่อนย้ายวัตถุที่สำนักอนาสวรรค์สว่างไสวอย่างไม่น่าเชื่อทำให้ศิษย์ทุกคนมองไปที่มัน ร่างบางเดินออกไปเย่ฟู่เทียนมองดูพวกเขาด้วยสติสัมปชัญญะของเขาพุ่งเข้าหาพวกเขาเขายิ้มและเดินออกไปพบพวกเขา ผู้ฝึกตนจากกองกำลังระดับสูงต่างๆมาถึงแล้วแต่ตอนนี้บุคคลผู้ทรงพลังสามคนที่เคยเจอมาก่อนล้วนอยู่ที่นี่ที่สำนักอนัสวรรค์ ตอนนี้พวกเขาแข็งแกร่งมาก มีการเตรียมงานเลี้ยงและจักรพรรดิไท่ส่วนเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆอีกหลายคนเข้าร่วมไม่มีใครพูดถึงเรื่องของชิงเหยาเพราะไม่มีใครต้องการ หลังจากงานเลี้ยงบุคคลสำคัญทั้งหมดได้รับห้องพักในสำนัก ทั้งสำนักกำลังเดือดดาลด้วยการอภิปราย หลังจากที่คนอื่นๆออกไปแล้วเย่ฟู่เทียนจักรพรรดิไท่ส่วนและคนอื่นๆอีกสองสามคนก็อยู่ข้างหลังในงานเลี้ยง เจ้าแปลกใจไหมจักรพรรดิไท่ส่วนถามเย่ฟู่เทียนด้วยรอยยิ้ม นิดหน่อยเย่ฟู่เทียนพูดพร้อมพยักหน้าเขาคาดว่าจะพบกับการต่อต้านไม่ใช่เพื่อให้สิ่งต่างๆดำเนินไปอย่างราบรื่นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ทั้งสามของเขาได้ส่งรูปแบบที่แข็งแกร่งที่สุดมาสนับสนุนเขาและการตัดสินใจของเขา มันไม่ควรเข้าใจยากจักรพรรดิไทซวนกล่าวยังคงยิ้มประกายแห่งปัญญาในดวงตาของเขาดูเหมือนเขาจะเดาได้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น เย่ฟู่เทียนมองเข้าไปในดวงตาของเขาแล้วพยักหน้าเล็กน้อยเขาตระหนักว่าเขาควรจะรู้เช่นกัน ในสถานการณ์ที่วุ่นวายเช่นนี้หากสำนักอนาสวรรค์สามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงในอาณาจักรอนาสวรรค์ในอนาคตเจ้าและสำนักจะเป็นตัวแทนของยุคต่อไปจักรพรรดิไทซวนกล่าว สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อาจกลายเป็นเหตุการณ์สำคัญในอนาคต เจ้าเป็นหนึ่งในผู้สร้างยุคนี้ด้วยเย่ฟู่เทียนกล่าวแม้ว่าตอนนี้จะมีความกดดันมากมายแต่เขาก็ยังเชื่อว่าถ้าเขาสามารถพากเพียรได้พวกเขาจะได้สร้างประวัติศาสตร์ ข้ารู้สึกเป็นเกียรติจักรพรรดิไทซวนกล่าวด้วยรอยยิ้ม ภายในวังแขกที่ตระกูลเสี่ยวพักอยู่ผู้อาวุโสเสี่ยวเสี่ยวเชียนซานและเสี่ยวมู่อยู่ทั้งหมดอยู่ด้วยกันพวกเขาเฝ้าดูผู้อาวุโสของตระกูลเสี่ยวติงเทียนเข้าไปในวัง ไปกันเถอะเสี่ยวเชียนซานกล่าวขณะที่เขาออกเดินทางข้างหลังเขาเสี่ยวหานเจียงและเสี่ยวมู่อยู่ตามมา ท่านปู่เสี่ยวมู่อยู่ดูเหมือนเธอต้องการถามอะไรบางอย่าง เจ้าแปลกใจไหมที่เรามาที่นี่เองเสี่ยวเชียนซานถามเธอ ใช่เสี่ยวมู่อยู่พยักหน้าเธอกำลังสับสน เจ้าอาจจะเป็นเหรินหวงแต่เจ้ายังเด็กอยู่และความรู้สึกเป็นมนุษย์ของเจ้ายังไม่พัฒนาดีเสี่ยวเชียนซานกล่าว ตอนนี้กองกำลังที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดกำลังก่อตัวเป็นพันธมิตรเพราะเราเห็นพลังและศักยภาพของเย่ฟู่เทียนและเพราะเขาช่วยเจ้าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในพันธมิตรของเราคืออะไร ไม่ใช่พลังของเจ้าหรือมู่อยู่ถาม เจ้าสามารถพูดได้แต่พูดให้ถูกคือเย่ฟู่เทียนเสี่ยวเชียนซานกล่าวมันไม่ใช่แค่พรสวรรค์ของเขาเท่านั้นแต่ยังเป็นวิธีการทำสิ่งต่างๆของเขาด้วย นั่นคือบุคลิกและความอุตสาหะของเขาเป็นกุญแจสำคัญในพันธมิตรนี้แต่ถ้าเขาได้รับความคิดอื่นๆพันธมิตรนี้จะเปราะบางมากดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีความไว้วางใจจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เสี่ยวมู่อยู่ไม่ค่อยเข้าใจ ตอนนี้เขาสามารถใช้พลังทั้งหมดเพื่อปกป้องเด็กสาวคนนั้นได้ในอนาคตหากชิงเหยาประสบปัญหาใดๆหรือถ้าเราทำเขาจะไม่ใช้พลังทั้งหมดของเขาเพื่อช่วยเธอหรือเราเช่นกันหรือไม่ ถ้าเขาทิ้งเธอตอนนี้แล้วเมื่อเขาเจอสถานการณ์ที่คล้ายกันในอนาคตละเสี่ยวเชียนซานกล่าว การตัดสินใจของเย่ฟู่เทียนมีความหมายมากมายดังนั้นกองกำลังที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดจึงมาที่นี่เรากำลังแสดงจุดยืนของเราโดยอยู่ที่นี่เองเมื่อพลังของพันธมิตรของเราปีศาจรวมกันอย่างแท้จริงมันจะมีความหมายอะไร เสี่ยวมู่อยู่พยักหน้าเล็กน้อยในที่สุดเธอก็เข้าใจว่าทำไมเธอถึงรู้สึกปลอดภัยหลังจากพูดกับเย่ฟู่เทียน แต่อันตรายยังคงมาใช่ไหมเธอถามท้ายที่สุดศัตรูของพวกเขาก็ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ แน่นอนเสี่ยวเชียนซานกล่าวด้วยรอยยิ้มแต่อย่าลืมว่ากองกำลังที่อยู่ที่นี่แข็งแกร่งที่สุดใน สามพัน อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่เวลาที่มีปัญหากำลังใกล้เข้ามา ในยุคเช่นนี้การประนีประนอมและการถอยหนีไม่ฉลาดและไม่ปลอดภัยมีเพียงการก้าวไปข้างหน้าผ่านพายุและแสดงพลังที่มากขึ้นเท่านั้นที่จะสามารถยืนหยัดได้วีรบุรุษในช่วงเวลาที่วุ่นวายไม่เคยประนีประนอมพวกมันแข็งแกร่งขึ้นด้วยเหล็กและเลือด เมืองอนัสวรรค์อันกว้างใหญ่ดูเหมือนจะอยู่บนคมมีดกิจกรรมใดๆที่นั่นจะดึงดูดความสนใจของผู้ฝึกฝนหลายคน ตำนานเกี่ยวกับเย่ชิงเหยาแพร่กระจายออกไปมากขึ้นเรื่อยๆบางคนบอกว่าเธอเป็นธิดาแห่งดินแดนอเวจีผู้สืบทอดแห่งความมืด ดินแดนอเวจีกำลังมาเพื่อพาเธอกลับ ตำนานอื่นๆบอกว่าเธอมีพรสวรรค์อย่างมากเย่ฟู่เทียนสังเกตเห็นสิ่งนี้จึงรับเธอเป็นศิษย์ ตำนานเหล่านี้แพร่กระจายไปทั่วเมืองอนัสวรรค์ ผู้ฝึกตนของแคว้นทองคำศักดิ์สิทธิ์มาถึงร้านอาหารพวกเขาเคยได้ยินเรื่องเหล่านี้ด้วย มีบุคคลผู้มีอำนาจสองคนในหมู่พวกเขาจักรพรรดิแห่งแคว้นทองคำศักดิ์สิทธิ์ไกคังและไกทรงน้องชายของเขา ไกทรงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างเย่ฟู่เทียนและแคว้นทองคำศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้พวกเขาปล่อยให้เรื่องนี้สงบลงแต่เย่ฟู่เทียนได้ฆ่าหลานชายของเขาสองคนดังนั้นจึงไม่ยากที่จะรู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเขา อย่างไรก็ตามเขาเป็นข้าราชบริพารของจักรพรรดิตงหวงมีเหตุผลที่ดีที่พวกเขาถูกเรียกมาด้วยกัน และเป้าหมายของเขาเกี่ยวข้องกับดินแดนอเวจีนั่นก็หมายความว่าเป้าหมายของเขาจะเป็นอันตรายต่อเย่ฟู่เทียน นั่นทำให้เขาคิดเขาควรจะเคลื่อนไหวเมื่อไหร่ ในขณะนั้นก็มีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาในร้านอาหารทุกคนรอบๆมองดูพวกเขาและทันใดนั้นหัวใจของพวกเขาก็สั่นสะท้าน แม้แต่คนที่อยู่ห่างไกลก็ตกใจหลังจากที่ผู้ฝึกตนของแคว้นทองคำศักดิ์สิทธิ์มาถึงแล้วตระกูลเฉินก็เข้ามาเช่นกันยิ่งกว่านั้นพวกเขาได้นำบุคคลสำคัญหลายคนมาด้วย คนกลุ่มนี้แข็งแกร่งเกินไปจนถึงตอนนี้ ไกซางไกทรงมีเสียงมาจากคนในตระกูลเฉิน เฉินเกากษัตริย์และพี่ชายพูดโดยมองไปยังผู้พูดนั้นชายคนนี้เป็นบุคคลในตำนานที่มีชื่อเขย่าอาณาจักรทั้งเก้าเมื่อหลายปีก่อนแน่นอนว่าทั้งสามคนรู้จักกันดี ราชวงศ์ของแคว้นทองคำศักดิ์สิทธิ์มาที่นี่เป็นการส่วนตัวเจ้ามาทำอะไรที่นี่เฉินเกาถามด้วยรอยยิ้มนั่งที่โต๊ะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพวกเขา เรามาที่นี่เพื่อดูความโกลาไกซางพูดอย่างเมินเฉยแล้วเจ้าล่ะ ด้วยเหตุผลเดียวกับเจ้าเฉินกระอบแล้วเมื่อเจ้าได้ดูความโกลาหลเต็มอิ่มแล้วล่ะ เราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นไกคังกล่าว ข้าได้ยินมาว่าผู้ฝึกตนของอาณาจักรภูเขาก็อยู่ที่นี่เช่นกันเจ้าอาวาสมาเองเฉินกากล่าวเจ้าอาวาสได้มีโอกาสจากไปแต่ไม่เขาเลือกที่จะอยู่ในโลกนี้ ใช่ข้าได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนั้นผู้คนจากอาณาจักรปีศาจก็มาที่นี่เช่นกันไกทรงกล่าว อาณาจักรปีศาจใบหน้าของเฉินเกาดูแปลกใจพวกเขาสนใจอาณาจักรดั้งเดิมด้วยเหรอ ใครจะรู้แต่ข้าได้ยินมาว่าพวกเขามองตรงเข้าไปในดวงตาของเจ้าของดินแดนอเวจีและบอกเขาว่าอย่าสร้างปัญหาอีกเลยน่าเกรงขามจริงๆเจ้าคิดว่าคนที่เพิ่งมาถึงเป็นใคร อาจเป็นหนึ่งในแปดแม่ทัพปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และบริวารของเขาใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นคงจะมีเรื่องวุ่นวายน่าดู ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันร่างชุดดำยังคงนั่งอยู่คนเดียวในร้านอาหารอื่นกินและดื่มอย่างสงบและเงียบ เขาชื่อเหม่ยติง เหม่ยแปลว่าดอกพลัม เขาเป็นหนึ่งในแปดแม่ทัพปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรปีศาจสาบานว่าจะรับใช้จักรพรรดิปีศาจ